กราบสวัสดีคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ Hard December เอ็กซ์ ทู วันนี้อยู่กับเกม Free Fire นะครับผมวันนี้ผมมาเจอคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ่อปลาสำลักน้ำนะครับผมเอ่อสมควรมากนะชื่อวันนี้มันมีเรื่องตลกมากมายเกิดขึ้นในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผม มาดูด้วยกันเลยคนนี้เขาตลกมาก เจอกัน โหล
ครับผม
เป็นไงทำทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
เออผมกำลังยืนไปอาบน้ำแล้วผมก็คุยกับพี่ผมลำอยู่เนี่ย
ผมผู้หญิงผู้ชายเองอะ
ผู้หญิง
อ๋อ พี่ มึงไม่ใช่คนหนึ่งนะผู้ผู้หญิงเหรอ
เอา พี่จะทำร้ายดิคนหลายคนก็บอกอย่างนี้
หลายคนก็บอกอย่างนี้ไม่พี่ไม่ใช่จะทำร้ายเว้ยพี่เป็นคนดี
ไม่หลายคนหรอกทุกคนเลย
นะเว้ยมึงอย่าคิดกับกูว่ากูเป็นคนแบบนั้นเพราะว่าพี่อ่ะ เป็นคนดี เข้าใจไหม
ไม่พี่ พี่พี่มันมีคนเดียวนะที่ว่าผมเป็นผู้หญิงอ่ะ
ใครวะ
แล้วผมแล้วผมได้เป็นแฟนเลย
เฮ้ยกูกูมองเป็นผู้หญิงนะเว้ย หยอก
ใช่ เขาเขาเป็นคนเดียวนะเว้ยที่บอกว่าเสียงเสียงผมมาเป็นเป็นผู้หญิง
อืมแป๊บแป๊บหนึ่งนะผมกู
จังหวะนี้จีบเลยเนี่ยเป็นผู้หญิงเลิกกันแล้ว
ขอขอฟังขอฟังเสียงอีกที
นะ
ขอฟังเสียงอีกที
อ่าได้ พี่
อืม
ปกติ
เออมันก็คล้ายผู้หญิงที่แบบเสียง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 ออกหนุ่มๆหน่อยอ่ะผู้หญิงผู้หญิงเสียงแบบเท่อะ เออว่ะ ไอ้เหี้ยกูไปเที่ยวไอ้เตยได้นี่ว่ะ
ปกติเลยกลับนะคะ
อันนี้ไหม <laughs> ไอ้กระเทย <laughs> พี่แต่งตัวกลับไปเหมือนเดิมดีกว่าเชิงเชิงเชิงไม่ตึง
ยังไม่ตึงยังไม่ตึง
เชิงสุดที่มันแบบมันไม่ตึง
เปลี่ยน ฉลามนี่ได้เป็นฉายาเลยนะพี่
ฉลาม ฉลามเป็นสัตว์ที่น่ารักเพราะว่ามันชอบงับคุณส่วนผมชอบคุณงับ
ไอ้ อ้า เหี้ยเอา
อืมอะไร
อืม
แต่มัน
ว้า พี่มาผมท่อขนาดนี้แต่ผมก็มีความสุขนะพี่
เพราะว่าแต่มีความสุขคือยังไงวะ
เป็นนี้อะไรเนี่ยมีความสุขมากพี่ โอ้ย
อยู่มีความสุขก็พี่ไงเพราะพี่เป็นคน friendly
ง่ายเฟรลี่ไอ้เหี้ยผมเจอปีเตอร์
<laughs> แมงมุม ปีปีเตอร์มันจะมันชูมือทั้งแปดมือของมันพร้อมพร้อมพร้อมที่จะชกมึงอะ
ไม่ชูน ชูนิ้วกลาง
<laughs> มึงไม่ปกติเว้ยมึงไม่ปกติ
ตึงปีเตอร์ยังตึง
ไอไอเชื่อใจพี่ได้เว้ยเพราะพี่จะไม่อัดคลิปเองลงแน่นอน
โอ้ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างแน่นอน
ไม่เองเชื่อเองเชื่อพี่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ชื่อช่องไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้ตายโอ้
กูจำชื่อช่องไม่ได้แป๊บนึง
ตืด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  โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่ให้ชื่อเดี๋ยวพี่ให้ชื่อไป
อ่าฮะอู้เสียใจหลุดรู้เลยว่า
ช่องพี่ไม่ดังหรอกแต่พี่แบบเพิ่งเคยทำ Free Fire ครั้งแรก แบบไอ้เหี้ยเก้าผู้ติดตามอ่ะโคตรโคตรดังอะ
ผมดังผมดังช่องทางเดียวผมดัง TikTok
นี่ครับผม
ดื้อ
ใช่ป่าววะเออใช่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 
นี่ไหนอ่ะ
ใน YouTube ครับผม
ได้ได้โอ้คุณคุณ
ช่องที่มันแบบปกปกปกเป็น VTuber ที่แบบผมขาวอะครับ
อ่าครับครับครับ
ผู้ติดตามเก้าคนอะ
เออไม่ใช่มั้งที่เราไปทำ TikTok มั้งไงจัง
ไม่ทำทำ TikTok อะพี่มันเล่นในคอมแล้วมันทำ TikTok ยากเว้ย คือเปลี่ยนปกไม่ได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อได้อย่างเดียวอะ
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
ผู้เล่นในคอม
เออ อะไรกัดกูวะ
ติดติดตามพี่ดีช่องเองกำลังจะเองกำลังจะออนแอร์ใส่ช่องพี่แล้ว
โอ้โหจื้อ
หยอกหยอกหยอกไม่ไม่ on ไม่ on
ครับผมอนุญาต
ฮะ พี่พี่พี่ยังไม่ได้อัด